วายพวกแกจะเอารถเราไปทำอะไรอะแก
เขา
มีเปิดกระโปรงรถด้วย
แล้ววันนี้ก็มาอยู่ที่
หญิง
Wecare Auto Care Center
ศูนย์บริการซ่อมรถยนต์แบบครบวงจรฉันเห็นเขาบอกว่าโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องเพียง
ฉัน มี
999 บาท จริงเหรอ
จริงไม่จริงฉันก็จะลองให้พวกแกดูวันนี้นี่แหละ
999 บาทเนี่ยจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องระดับน้ำต่างๆ เช็คฟรี 30 รายการนะครับค่าแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ล้างรถ Premium 9 รายการนะครับ แล้วก็จะมีได้ฟรีอีกอย่างหนึ่งคือไส้กรองและ ประเก็นน็อตถ่าย ครับผม
เมื่อเซ็นเอกสารเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ย พี่เขาก็จะขับรถของเราไปยังจุดตรวจ แกเอ้ยมาดูกันซิว่าพี่เขาเนี่ยทำอะไรบ้าง ฉันเนี่ยนะเป็นชะนีตัวน้อยๆเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่พี่เขาบอกทุกขั้นตอนเลยนะจ๊ะ แล้วนี่ฉันแอบถามนะว่าพี่อันนี้คือมันกดอะไร พี่เขาบอกว่าเช็คแบตเตอรี่ และเครื่องเนี้ยมันสามารถเช็ค DNA รถได้ว่าของเราเนี่ย32
ในรถ
รายการมีอะไรพังบ้าง เอาล่ะ แล้วพี่ช่างเนี่ยก็ทำการยกรถของเราขึ้นไปเช็ค ทั้งเช็คระบบไฟสีแดง OBD คันชักคันส่งตรงล้อ
เช็คลูกปืนล้อ
QC โดยหัวหน้าช่างประแจ
ใช้ สั่งเช็คน็อตที่ล้อ
โอ้ยแล้วยังมีอีกอื่นอีกมากมาย แล้วเมื่อกี้ใช่ไหมที่ฉันบอกว่าพี่เขาจะเช็ค DNA รถเนี่ยนี่พี่เขาก็จะบอกเลยว่านี่นะว่าอันไหนปกติไม่ปกติ เราสามารถที่จะเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้วันนั้น คือมันจึ้งนี่ดูยังแถมเติมลมไนโตรเจนให้ฉันอีก เอาล่ะเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพี่เขาก็จะเอารถเราไปล้างแก
นี่พวก
แกดูนะรถฉันเนี่ยสภาพสกปรกแค่ไหนล้างออกมาแล้วมันจะ สะอาดจริงหรือเปล่าโกหกไหมนี่
รถหนูสกปรกขนาดเนี้ยที่จะทำให้รถหนูอ่ะอาบได้จริงเหรอ
จริงไม่จริงพวกแกก็ดูนี่นะดูเขาแบบว่ามีความละเอียดละอ่อนเมียดไม่ระไมระมือมากนะคะ กับการล้างรถก็ดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ของข้างหลังรถฉันเยอะมากนะพวกแกนี่ทุกอย่างทุกซอกทุกมุมเอาออกมาหมดและปิดท้ายด้วยนี่ค่ะ
ของฉัน
อบโอโซนจะบอกว่าขั้นตอนนี้ตอนแรกก็แอบตกใจว่าว้ายรถทำไมเป็นควันแบบนี้
ว้าว ทำไมควันเต็มรถแบบนี้ล่ะ
อ่ะว่าไปนี่พวกแกดูนะ ความสะอาดของรถฉันเนี่ย100%เต็ม ความจึ้งความอะไรรถฉันกลับมาเหมือนใหม่นะจ๊ะ คือภูมิใจคือดีใจโคย้ำอีกทีนะจ๊ะ ราคาเพียง 999 บาทไม่มีบวกเพิ่มนะพวกหล่อนฉันมีโค้ดลับ
ฟัง
ถ้าเกิดบอกว่ามาจาก TikTok เนี่ยมีของแถมแบบฉันเลย สามารถเข้ารับบริการได้ที่สาขาบางนา และสาขานวมินทร์155 หรือถ้าเกิดใครกลัวไปไม่ถูกเนี่ย ฉันจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้เลย บ๊ายบายมั่ว